มาแถวเดียวกับเรา ก็ชื่อเขา
วันทาน้อมมนัสไหว้พระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม ซึ่งให้สัตว์ตัดกิเลสข้ามเขตข้ามสู่ทั้งสามนิพพานแต่นานมา เดิมลิเกหามาจากแขกไทยแขกนำมาแปลแก้ภาษา เป็นโบราณโบราณแต่นานมา จุดธูปเทียนบูชา สาธุการ
โอ้ แล้วออกยากซะด้วย คนละเท่าไหร่